สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มา ยามเบ็ดนะครับ <laughs> หลังจากที่ฝนตก หลังจากที่ว่างนิดนึงก็เลยมา ใส่เบ็ดครับ มันจะมีอะไรกินให้สักตัวไหม อุ้ย โอ้ย บ่ถือครับ หลุดเลย หลังนี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง โอ้ย ยังบ่ได้จักตัวเลยนะครับ เอา มันเป็นอย่างนั้น <laughs> มีแต่เหยื่อครับ ดิ้นหนองแนงหนองแนงอยู่นั่น ไม่มีอะไรครับ ไปกันต่อ หากินยากลำบากครับ บ้านเรา ไม่ค่อยจะมีน้ำนะครับ เพื่อจะได้ ปลาไปป่นนะครับ เพื่อจะได้ อ้าว เบ็ดหายไปใส่วะ โอ้ย นี่ก็หลุด ไม่โดนนะครับ นอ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  อันนั้นก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนแป๊บนึง เอา มาเรื่อยๆครับ อันนี้มีอะไรดิ้นๆนะครับ มีอะไรดิ้นๆนะครับ นั่นไง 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 เจอแล้วครับ ไอช่อนครับ 10 โลได้นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ เหยื่อนะครับ เขียดอีโม่นะครับ โอเค ขอตัวปลดทำการก่อนนะครับ ตัว ไปกันต่อครับ อันนี้ไม่โดน มาหนึ่งตัวครับ <laughs> ป่นได้ครับ เอา นี่ไง นี่ไง นี่ไงครับ หนึ่งตัว เอา โห สวย อุ้ย อุ้ย หลุด โอ้ย แม่ง <laughs> อุ้ย ตัวยังสวย เท่าแขนเนี่ย โอ้ย ตายแล้วพระเจ้า ไม่ว่ากันครับ ผมเซ่อเอง โอ้โห แม่งเอ้ย